สวัสดีค่ะ พี่เมย์ เมธินีแฮนด์เมดค่ะ เสื้อตัวนี้นะคะเป็นเสื้อสีเขียวตองนะคะ เขียวอ่อนๆ ไหมที่ใช้ถักนะคะจะเป็น summer เส้นขนาดเบอร์ 16 วิธีถักจะเป็นการถัก top down ถักจากข้างบนนะคะ ขยายลายวนวงกลมออกมา จนได้ขนาดของตรงที่เป็นรอบอกแล้วก็ตรงใต้รักแร้ เชื่อมต่อใต้รักแร้เสร็จแล้วนะคะ ถักตรงลงมา เก็บลายด้วยลายริมตัวนี้ แขนเสื้อกับชายเสื้อจะเก็บด้วยลายเดียวกัน ไหมที่ใช้ถักเป็น Summer Soft นะคะ ไหมจะมีความนุ่มแล้วก็ยืดหยุ่น ขนาดของเสื้อตัวนี้นะคะ รอบอกที่ใส่ได้ หุ่นของต้นแบบที่ขึ้นให้ดูตรงนี้ รอบอก 34.5 รอบอกของตัวเสื้อนะคะ 102 เซน 102 เซนก็ประมาณ 40 นิ้ว รอบอกที่ใส่ได้ก็คือตั้งแต่ 34.5 ถึง 40 นิ้วค่ะ ความยาวของตัวเสื้อนะคะ วัดจากหัวไหล่ลงมาจนถึงตรงชายเสื้อตรงนี้ 51 เซน รอบรักแร้ ส่วนนี้นะคะ รอบรักแร้ตรงวงแขน 32 เซน แขนเสื้อจะเป็นแขนเสื้อเล็กๆสั้นๆนะคะ 13 เซน ไหมที่ใช้ถักจะเป็นเส้นขนาดเบอร์ 16 มันทำให้งานที่ออกมามีความละเอียดนะคะ แล้วก็ลายตรงนี้มันจะเป็นลายปุ่มนะคะ ลายปุ่มมันจะนูนขึ้นมา เสื้อตัวนี้นะคะ รหัสที่ขายก็คือ Sale015 นะคะ ราคาที่พี่เมย์ขาย 990 บาท พร้อมส่งค่ะ ถ้าคุณต้องการถักเสื้อตัวนี้นะคะ ก็สามารถดูคลิปวิดีโอได้ เป็นเสื้อต้นแบบที่พี่เมย์ใช้สอนถักนะคะ ทำเป็นคลิปสอนเราใน YouTube ค่ะ รหัสคลิปคือ MF092 ถ้าเราดูคลิปนี้ผ่านมือถือ แล้วคุณมองไม่เห็นคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ ให้คุณกดตรงชื่อของคลิปวิดีโอนะคะคำอธิบายจะโชว์ออกมา ตามไปดูได้นะคะ เสื้อตัวนี้มีสอนตั้งแต่เริ่มต้นจนจบเลย ไหมเป็นไหมเส้น 16 นะคะ งานออกมาจะละเอียด ให้ดูทรงเสื้อนะคะ คอเสื้อเป็นคอกลมค่ะ คอหลังไม่โป๊นะคะ เก็บคอสูงขึ้นมา งานมีความนุ่มนะคะ แล้วก็ยืดหยุ่นเนื้อไม่กระด้าง เพราะไหมที่ใช้อยู่เป็นไหม Summer Soft ค่ะ รหัสของเสื้อตัวนี้นะคะ Sale015 ราคาที่พี่เมย์ขาย 990 บาทค่ะ รวมส่ง แขนเสื้อนะคะ ตรงชายเสื้อเนี่ยจะเป็นลายเดียวกันเนี่ยค่ะ ตรงปลายนี้นะ จะเป็นลายเดียวกันกับตรงชายเสื้อ มันจะทำให้ตัวชายเสื้อเนี่ยบานออกมา แล้วก็เวลาเราใส่มันจะไม่รั้งช่วงสะโพก เสื้อตัวนี้ไม่ยาวมากนะคะ มันจะยาวเลยหน้าท้องเรามานิดนึงค่ะ สนใจเสื้อตัวนี้ก็รหัส Sale015 นะคะ ราคา 990 บาทค่ะ เป็นผสมลายนะคะ ข้างบนจะเป็นสับปะรด แล้วข้างล่างจะเป็นลายตัวลายซิกแซกแล้วมีลายนูน ถ้าสนใจถักก็รหัส MF092 ค่ะ เสื้อตัวนี้ราคา 990 บาทค่ะ ถ้าสนใจสั่งซื้อช่องทางสั่งซื้อพี่เมย์จะลงไว้ 3 ช่องทางนะคะ จะเขียนไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปค่ะ อันที่ 1 ก็คือทางไลน์นะคะ อันที่ 2 คุณคอมเมนต์ลงมาตรงใต้คลิปตัวนี้ก็ได้ หรือจะตามไปที่แฟนเพจก็ได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ไว้พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube เมธินีแฮนด์เมด ขอบคุณค่ะ